อืมน่ารักเธอนี่ช่าง ได้ใจ อ่าหมอนี่มันเร้าใจ
Everybody, smile! Joke's over! Here comes the punchline!
หวัดดียาหยี
So delicious!
แกจะมาเป็นเพื่อน ปากจอแจ๊ะมันจะทำให้แกเจ็บตัว โอ้พระเจ้า ฉันรักแกว่ะ อ่าหมอนี่มันเร้าใจ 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 ผมอยากได้ปืนกล
I love surprises! Yay! Presents!
อืมน่ารักเธอนี่ช่าง ได้ใจ
There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose than lose you.